มื้อนี้ครับศรัณยาฟาร์มครับสิมาทาสีศาลาครับ มามาผู้เดียวละครับได้ก็ได้บุญผู้เดียวละกับปู่นี่ครับ ครับปูสีกำลังผสมสีนะครับบ่แม่นผมเว้าเล่นแล้วก็คือสีคือกันปูก็ได้เออผมบ่ได้ตัวนะผมก็ย่านบาปอยู่ ปูสีกำลังผสมสีครับบ่แม่นตลกเด้อนี่ <laughs> ผมก็จะเป็นคนท่าละครับ ครับสีน้ำเงินครับ ปูกำลังผสมสีอยู่ครับ มื้อนี้กับบรรยากาศดีครับโอ้ยรอบวัดก็ได้ฟ้าฝนก็ครึ้มเบิดมือแล้วครับ สำหรับ คนก็สินอนแหละครับ สำหรับคนกันส่วนหลายก็ได้ผมก็สิมาทาสีแหละครับหนุ่มโสดครับ สินอนอยู่บ้านเมียกับบ่เมียนี่แหละครับพอได้จับได้บ่ายน้ำหมูก็เลยต้องมาหาทาสีวัดนี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศรอบวัดครับ โอ้ยลมลื่นนะครับ วัดบ้านผมก็ได้ นะครับ